สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกุ้งพลอยตามจีบศรรามเรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนเชียร์ให้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์เปิดความในใจถึงอดีตสามีหนุ่มศรรามหลังจากโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าจะขอจีบพร้อมแฮชแท็กรักเดียวล่าสุดกุ้งพลอยได้ไลฟ์ขายของใน TikTok โดยในช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้พูดคุยกับแฟนคลับเรื่องที่จะเดินหน้าจีบอดีตสามีอีกครั้งโดยบอกเล่าความในใจและความตั้งใจดังกล่าวย้ำว่าหนูรอเวลาได้เวลาที่เขาใจอ่อนพร้อมยิ้มหนูรอได้ค่ะเพราะหนูรักเขารักเขาคนเดียวถ้าไม่ได้รักเขาป่านนี้มีคนอื่นไปแล้วพูดพร้อมยิ้มอีกว่าของดีมันก็ต้องได้ยากใช่ไหมคะบางทีอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ต้องได้ล้อเล่นพูดไปอย่างนั้นแหละเขายังไม่รับนัดเลยไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าช่วยเชียร์หน่อยนะคะถือว่าสงสารกุ้งพลอยเธอสู้ต่อไปค่ะพูดพร้อมยิ้มอีกว่าจะจีบจะมันหน้ามันโหนกจีบค่ะแต่ถ้าพี่เขามีคนที่อยู่ในใจมีคนที่เขารักแล้วก็จะถอยให้เพราะว่าเราไม่ทำตัวผิดศีลธรรมพูดพร้อมยิ้มอีกว่าถ้าเขาไม่มีก็ต้องลองไงแต่ถ้าเขามีก็ถอยค่ะเพราะว่าเรารู้จักคำว่าศีลธรรมการที่ผิดศีลธรรมนั้นมันทำให้ครอบครัวเขาพังทำให้ความรักของใครสักคนมีปัญหาอย่าทำอย่าได้หาทำหาทำเรื่องทำมาหากินดีกว่าพูดพร้อมยิ้มอีกว่าหนูสู้ค่ะหนูต้องชนะหนูต้องชนะหนูไม่หวาดหวั่นหนูไม่กลัวหรอกแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยหนูก็ไม่กลัวแต่เพราะว่าหนูมีคนที่เขาเห็นด้วยอยู่หนูมีกำลังใจจากตรงนี้ตือเท่านั้นที่ครองโลกรักนะจีบอะไม่หวาดหวั่นก็จะเดินหน้าต่อไปเพราะมีคนให้กำลังใจเยอะบางคนก็บอกมันนามันโหนกเขาไม่เคยคิดไม่เคยพูดถึงเพราะเขาไม่พูดไงแต่เราต้องแสดงเพราะเราจะจีบเขาไงเราก็ต้องลุยสิเขาไม่ต้องพูดเราพูดเองหน้าที่เราคือจีบเขาไงจีบให้เขาใจอ่อนหน้าที่เรามีเท่านี้จริงๆอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวกุ้งพลอยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ